เรายังอยู่กับน้องต้นข้าว สาวน้อยเปิดหมวกยอดกตัญญูที่เมื่อวานนี้สามารถผ่านด่านคู่ท้าดวลอย่างน้องที ยอดนักขายตัวจิ๋วจนครองตำแหน่งแชมป์ สี่สิบหก สมัย
ต้นข้าวครับผมแชมป์สี่สิบหกสมัยจ้า
พร้อมเข้าไปหมุนวงล้อรับเงินทุนสะสมรวมมูลค่าทั้งสิ้นกว่า เก้าแสนสามหมื่น บาท
ตอนนี้หนูขึ้นแท่นว่าที่แชมป์เงินล้านคนที่หกของดวลเพลงชิงทุนแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ดีใจค่ะ แล้วก็อยากทำให้ถึงล้านเร็วๆค่ะ
เอออยากเห็นเงินล้านมากองหน้าเด็กสิบสองเนี่ยนะคนทั้งประเทศเขารอคอยดูภาพนี้อยู่หนึ่งบทเพลงว่าพาตัวเองไปต่อนั่นก็คือเพลง
รีดริงเรไรกล่อมพรึกไพรกล่อมใจชาวทุ่ง
เราต้องไปฟังต้นฉบับดีๆนะ บางทีเล่นเยอะไปมันก็จะไม่เพราะเท่าไหร่
พี่แจ็คธนพล มอบคะแนน ให้แก่ สวัสดีครับผมแฟรงค์ ภคชนครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ดวลเพลงชิงทุน ทุกความฝันของคุณพร้อมจะเป็นจริงที่นี่เพียงแค่คุณนำบทเพลงเพราะๆของคุณมาแลกเป็นตำแหน่งแชมป์ไปและเป็นลุ้นกับวงล้อเงินทุนของเราซึ่งที่นี่เงินชโยประกันเงินด่วนครบจบที่เงินชโยเตรียมเงินทุนไว้ให้คุณพลิกชีวิตแบบไม่อั้นเลย กรรมการทั้งสามท่านในวันนี้พี่แจ็คธนพลพี่แอดสิเรียมและครูสลาคณวุฒิครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เช่นเคยฮะวันนี้เราจะไปดูกันก่อนว่าใครจะได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่ไปกับกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี ถึงเวลาลุ้นโชคทองกับแคมเปญอร่อยดีรวยทะลุสิบล้านแจกทองทุกภาคทั่วไทยปีสอง ซึ่งทุกวันอังคารแบบนี้ฮะเป็นช่วงเวลาของการมอบโชคให้กับทั้งลูกค้าที่ใช้และร้านค้าที่ขายกะทิอร่อยดีที่จะได้เป็นเศรษฐีใหม่จากภาคกลาง และผู้มอบโชคครับผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทไทยอากริฟู้ดจำกัดมหาชนคุณเบญจมาศป่านรอดครับสวัสดีครับถ้าเห็นชื่อตัวเองขึ้นเป็นเศรษฐีหน้าจอรอเฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าลูกค้าเห็นชื่อตัวเองขึ้นที่หน้าจอนะคะ ในวันถัดไปนะคะ เราจะมีทีมงานนะคะ โทรติดต่อลูกค้า เพื่อทำการนัดหมายในวันเข้ามอบรางวัลค่ะ
ครับผมเอาละฮะวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีไปลุ้นกันเลยโชคชั้นที่หนึ่งทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทสองรางวัลสำหรับลูกค้าที่ใช้จากภาคกลางโกย หนึ่งโอ้โหเห็นชัดๆเลยฮะบินมาใส่มือเลยฮะ สองจ้า และนี่คือสองท่านที่จะเป็นเศรษฐีในวันนี้ครับ โชคชั้นที่หนึ่งฮะทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทสองรางวัลสำหรับร้านค้าที่ขายจากภาคกลางโกย หนึ่ง สองจ้า และนี่คือสองร้านค้าที่ได้เป็นเศรษฐีในวันนี้ครับ ขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีอร่อยดีทุกท่านด้วยครับอย่าลืมนะฮะรีบส่งชิ้นส่วนมาตามที่อยู่ทางด้านล่างนี้ได้เลยเหลือเวลาอีกสี่เดือนเท่านั้นครับผมพรุ่งนี้เราไปดูกันว่าใครจะได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่จากภาคอีสานเตรียมรับโชคทองยิ้มฉ่ำหน้าบานกันข้ามปีอย่างต่อเนื่องกับกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี